มาพบกันแล้วนะคะในช่องของรักของหวงวันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ เหรียญปศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะคะ นี่เหรียญห้าบาทแถวบนนี่ก็สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลิตใน สมัยรัชกาลที่สิบนี่นะคะ แล้วก็พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองก็เก็บเหรียญสิบบาทไว้นะคะต่างพศกันนะคะข้างบนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดข้างล่างสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้างบนเป็นเหรียญห้าบาทนะคะที่เหมือนกันนะคะสามเหรียญข้างล่างเป็นเหรียญสิบบาทนะคะเหรียญเดียวนะคะ ก็บอกว่า อย่ามองว่าเป็นเหรียญใหม่นะคะเพราะว่าผลิตอ่า คนละ รัชกาลกันนะคะนี่เป็นรัชกาลที่สิบนะคะ ก็บอกว่าให้สังเกตดูนะคะ ช่วง ข้างบนตรงนี้นะคะนักสะสมบางตานก็บอกว่าดูให้ดีนะคะ ถ้ามี ลวดลาย ก้อง มงกุฎนี่สูง ขึ้นไปข้างบนนะคะผ่อนกอบนี่ไปก็จะมีราคาเป็น หลายหมื่นนะคะก็บอกนะคะก็ไม่แน่ใจ ส่วนเหรียญห้าบาท ก็เป็นเหรียญที่ผลิตในรัชกาลที่สิบนะคะ ใครไม่มีก็รีบเก็บอ้ากันนะคะเพราะว่า จะมีราคาสูงนะคะมีนักสะสม ก็เล่นกันราคาแพงๆนะคะก็บอกมาเป็นเช่นนั้นนะคะ ช่องของรักของหวงก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นจริงดังที่เขาบอกหรือเปล่าแต่ก็บอกว่าให้สังเกต เหรียญพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองที่มี ลักษณะแปลกไปจากเหรียญธรรมดานี่มีราคาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหรียญที่พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดก็ที่แตกต่างนะคะหรือไม่แตกต่างแต่เป็นเหรียญที่ยังไม่อยู่เลยก็ควรจะเก็บ ไว้นะคะเพราะสักวันพอเขาซื้อ ก็จะไม่มี ไอเอ็นในท้องตลาดนะคะ นี่เหมือนตรงนี้นะคะเป็นขีด เป็นขีดยาวไปนี่ก็เป็นสิ่งแปลกแล้วนะคะเพราะว่าปกติเหรียญอื่นนี่มันจะไม่มีนะคะที่กบ แต่เหรียญนี้ก็มาเห็นชัดเหรียญนี้ก็เห็นชัด แต่เหรียญนี้ไม่มีนะคะมันก็ไม่ไม่ ไม่มีอะไรที่เหมือนกันนะคะแตกต่างเราก็เก็บไว้เก็บไว้นะคะพอต่อไปมันจะมีขามีความหมาย เหมือนข้างหลังนี่เดี๋ยวจะพลิกให้ดู สักนิดนะคะ ว่าความแตกต่างของเหรียญจะเป็นอย่างไรนะคะ ความแตกต่างของเหรียญก็ ด้านหน้าก็ไม่มีอะไรที่แตกต่างเพียงแต่ว่าไม่ใช่รัชกาลที่เก้านะคะเป็นรัชกาลที่สิบ ของ ราชการปัจจุบันนะคะ ก็ช่วยห้ามนะคะ ช่วงของรักของหวงก็เก็บนะคะไม่ปล่อยปละละเลยว่าเออพอเอ็นเรียนก็ จ่ายไปเลยไม่เก็บไม่ได้นะคะต้องเก็บ เอ็นอะไรแปลกๆไม่ว่าจะเป็นขีดเป็นอะไรเก็บไว้นะคะมันจะมีค่ามีความหมายกับสักวัน นะคะตีของเพลก ฉะนั้นวันนี้จงของรักของหวงก็มาเน้นว่าเหรียญในรัชกาลที่สิบก็มีค่ามีความหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ปอโซ่ที่ผลิตในรัชกาลที่เก้า ก็อ้าอยาก ต่อไปก็ผลิตแบบไม่มาแล้ว แบบเหล่านี้ก็จะมีค่ามีความหมายบางทีเรามองข้ามไปนะคะก็เสียดายนะคะ สำหรับวันนี้ช่องของรักของหวงขออำลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ